สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบางระจัน จะพามาชมการขยายเชื้อชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืช ที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำไตรโคเดอร์มา มีดังนี้ครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ข้าวสารหรืออาจจะเป็นปลายข้าว เพื่อใช้เป็นอาหารของเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ยางวง หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา ถุงพลาสติกทนร้อนขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้ว ตะเกียงแอลกอฮอล์ เข็มหมุดหรือเข็มฉีดยา สำหรับเจาะรูครับ วิธีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ขอเน้นย้ำว่าในการผลิตขยายทุกขั้นตอน ควรทำความสะอาดโต๊ะและอุปกรณ์ด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ปฏิบัติงานควรฉีดพ่นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งก่อนทำการผลิตขยาย หุงข้าวในปริมาณข้าวสาร สาม ส่วนต่อน้ำ สอง ส่วน หรือประมาณน้ำเสมอข้าว หลังจากนั้นกดสวิตช์ รอจนกว่าหม้อข้าวจะดีดครับ จะได้ข้าวในลักษณะกึ่งสุกกึ่งดิบ เทในภาชนะ แล้วตักใส่ถุงพลาสติกทนความร้อน ประมาณ สองทัพพีครึ่ง หรือ สองขีดครึ่งครับ หลังจากนั้นพักทิ้งไว้ให้ข้าวอุ่น พอที่หลังมือจะสัมผัสได้ เมื่ออุ่นพอประมาณ เปิดหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา แล้วลนด้วยตะแกรงแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อปนเปื้อน หลังจากนั้นใส่หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ มัดปากถุงด้วยยางวงที่เตรียมไว้ ใช้เข็มหมุดหรือเข็มฉีดยา เจาะรูบริเวณคอถุง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รู เพื่อให้อากาศสามารถไหลเวียนได้ วางถุงในลักษณะแบนราบ ให้ข้าวแผ่กระจายทั่วถุง ไม่ควรวางซ้อนกัน ควรวางบริเวณที่มีแสงสว่าง อากาศถ่ายเท ไม่มีศัตรูรบกวน จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เชื้อราจะเจริญปกคลุมเต็มเมล็ด สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบางระจัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ